ร้อยเรื่องเมืองไทย
รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย บ้านเมืองสงบสุขปราศจากศึกสงครามใหญ่ พระมหากษัตริย์มีพระราชฤทัยใฝ่งานศิลป์ ทรงฟื้นฟูบูรณะงานฝีมือศิลปินสาขาต่างๆ ร่วมกันสร้างเมืองหลวงใหม่งดงาม ได้รับขนานนามยุคทองแห่งศิลปกรรมกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โปรดงานกวีนิพนธ์ร้อยกรอง พระราชนิพนธ์บทกวีไว้มากมายทั้งเรื่องยาวอย่างรามเกียรติ์ อิเหนา อุณรุต บทละครนอกเรื่องไกรทอง สังทอง ชัยเชษฐ์ ผลวิชัยคาวี มณีพิชัย สังสินชัย บทภาคโขน อาทิชุดนางลอย นาคบาทและพรหมาส พระราชนิพนธ์ไพเราะงดงาม ทั้งยังใช้ประกอบการแสดงมหรสพสืบมา ทรงส่งเสริมรัตนกวีสร้างสรรค์ผลงานประดับโลกวรรณกรรมไทย อาทิสุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหาร แต่งเรื่องพระภัยมณี ลักษณวงศ์ สิงหไกรภพ โคบุตร พระชัยสุริยา นอกจากนี้ยังมีนิราศ อาทินิราศเมืองแกลง นิราศเมืองสุพรรณ นิราศพระบาท นิราศภูเขาทอง พระยาตรัง ผู้แต่งโคลงนิราศตามเสด็จลำน้ำน้อย และนายนรินทร์ทิเบศ ผู้ประพันธ์โคลงนิราศนรินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ยังทรงเชี่ยวชาญด้านประติมากรรมและดุริยางคศิลป์ มีพระราชศรัทธาปั้นหุ่นพระพักตร์สำหรับหล่อพระประธานในพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม พระราชทานนามว่า พระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลก ทรงแกะสลักบานประตูคู่หน้าพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวราราม ลวดลายดอกพุตาและพันพฤกษา งดงามเลื่องลือเหมือนฝีมือเทพนิรมิต นอกจากนี้ยังทรงแกะใบหน้าสำหรับประกอบหุ่นทำจากไม้รักผู้ เรียกว่าพระยารักใหญ่และพระยารักน้อย กรุงเทพพระมหานครซึ่งมั่นคงเข้มแข็งด้านการเมืองการปกครอง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงเข้าสู่ยุคทองของความเจริญด้านศิลปวัฒนธรรม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
ร้อยเรื่องเมืองไทย